มาพบกับ Ninja Arashi 2 เลเวลที่ 12 ไปดูกันเลย ไปฮูฮ่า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  เจ้า ข้ามีประสบการณ์ ข้าไม่ตายง่ายหรอก ไปเถอะ กับดักเยอะเหรอ ผ่านไปง่ายๆเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย ฮึอะ ประสบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไร เป็นนินจาที่ใจร้อน ไปไปฮือฮ่า หุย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 ทำไงเนี่ยทำไงทำไงอ่ะ สรุปแกจะมาช่วยหรือจะมาฆ่าฉันเนี่ย ถ้าช่วยแบบนี้ไม่ต้องมาช่วยก็ได้นะ โอ้ไม่กลัวไม่กลัวดาวกระจาย ง่ายง่าย กระโดดไป เฮ้อ สายฟ้าฟาส โอ้โห นัดเดียว นัดเดียวจอด <laughs> เฮ้ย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 โอ้ สรุปจะให้วิญญาณหรือจะฆ่าวิญญาณฉัน <laughs> ไม่ได้แอมฉันหรอกไอ้โครงกระดูก ลาแล้วจ้า ไปต่อ ฮ่า เฮ้ยเฮ้ย ฮุบ เฮ้ยอย่า เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ไม่ทันแล้ว ฉันเป็นศิษย์เอก เฮ้ย โดดโดดโดด เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหน ไป ไม่มีอะไรไม่ตาย <laughs> เพียบเลยนะ ทำไงดีเลยเนี่ย เฮ้ย นั่น ไอเดียดีแต่ไม่เป็นไปตามไอเดีย <laughs> มาดิ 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 ค่อยๆ อึ๊บปึ๊บ โอ้โห เกือบโดนน้ำปักตูด กับดักเยอะไปมั้ยเนี่ย โอ้โห รู้ทันหรอกนะแก ไปไป ไปหัดยิงปืนมาใหม่ ไม่ได้เรื่อง นี่ดูดูดู นี่ มืออาชีพเขาทำกัน โอ้โหโอ้โห หัว ฮะ ไม่ได้งับขาฉันหรอก <laughs> หมูหมูกล้วยกล้วยฮะ ไปแล้วนะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ในเลเวลที่ 13 ยังไงวันนี้ก็ขอตัวละก่อน ฮู้ฮู้